โอ้ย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 ไหนน้ำจะท่วมแผ่นดินจะไหว เศรษฐกิจจะพังตังที่หามาได้จะไร้ค่า สงครามกำลังจะมา และล่าสุดต่างดาวจะบุกเลยเว้ยโอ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 ้ยมาทั้งดราม่าทั้งไซไฟ นี่มันแผนการตลาดหนังฟอร์มยักษ์ที่ไหนฮะ องค์กรลับกับแผนยึดครองตุ๊กตาทองเข้าเมื่อไหร่ กลยุทธ์การลดขนาดของประชากรลุงป้านาอา 7,000 กว่าๆเขาบอกว่าให้เหลือแค่ 500 ล้าน ธานอสจะดีดนิ้วทำให้คนจนๆปลิวย่อยสลาย เอาจริงนะ ถ้ามันไปง่ายๆในพริบตาแทบจะไม่รู้สึกรู้สาอะไรแบบนั้น กูไปก็ได้นะ ถามจริงทุกวันนี้มึงว่ามันน่าอยู่นักหรอทำให้ชนชั้นล่างมันหายไป และไอ้พวกเจ้านายมันจะกลายเป็นชนชั้นล่างซะเองหรือไง ถูบ้านซักผ้ากวาดลาน ล้างถังขี้ขุดดินเลี้ยงสัตว์ออกไปตากแดดดำนาเองเหรอ ไม่รู้หรอกนะเขาอาจจะเตือนด้วยความหวังดี ก็แค่รู้สึกว่าอาการประมาณนี้มันฟังดูคล้ายๆตอน Y2K นี่ก็อยู่มาจนเคด้วยไปหลายครั้งก็ยังไม่เห็นมันเป็นอะไร โลกก็หมุนของมันไปอย่างนี้ มีมามีไปมีเปลี่ยนแปลง มีอยู่ในพระไตรปิฎกมานานมากแล้ว เราเองไหมอ่ะที่ต้องเรียนรู้และก้าวข้ามผ่าน ทุกยุคมีวิกฤต คนอยู่รอดต้องรู้จักยืดหยุ่น เริ่มมามองหาทางสร้างโอกาสดีไหมถ้าไฟมันดับก็ต้องจับตะเกียงมาขายปะถ้าโลกมันจะพังต่างดาวจะบุก เฮ้ย วางถุงกาว ลุกออกไปถ่ายคลิปซากอารยธรรม ทำคลิปขายพวกสื่อจักรวาลดีไหมเผื่อจะได้เป็นคนดังในกาแล็กซี่ เผื่อ airtime เอาไว้หน่อยนะ เผื่อจะได้แปะตะกร้าหาค่านายหน้าสักชิ้น 2 ชิ้น ถ้ามันจะพังเราจะจากไปอย่างสงบ แต่ถ้ามันยังไม่จบเราจะอยู่ต่ออย่างมีคุณค่าสติ